สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทค ปุ๋ยของเกษตรกรไทย มืออาชีพ สยามเซเลบคลินิก สวยเซเลบที่ซีคอนสแควร์ชั้น สาม สนุกสุดมันกับเครื่องเล่นทอร์นาโด by อิชิตัน ได้แล้ววันนี้ที่ Dream World สวัสดีครับ แฟนๆ รายการปลาช่อนลุยสวนทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ทั้ง หนึ่ง ล้านคนสำหรับสัปดาห์นี้ครับ เราพามาเที่ยวรีสอร์ทบนเขาใหญ่ เป็นแนวไทยๆที่หรูหราน่าอยู่ แต่ก่อนจะไปรู้จักกับเจ้าของและรายละเอียดทั้งหมดไปดูละครของเรากันก่อนครับ วันนี้บ้านแนวไทยๆก็ต้องหนังไทย วันนี้รายการปลาช่อนลุยสวนเลยเสนอในตอนคันดาราครับ ผมชื่อจัน ผมเกิดในวันที่แม่ของผม ท้องเสียอย่างหนัก
เว เว
จนแม่ผมตาย
คุณหนูตายแล้วค่ะ
ไอ้เด็กเวร กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงทุกชาติไป ไอ้
มึงกับกู ขาดกันในวันนี้ จันไร
นพลาด เป็นความสุขเดียว ที่ผมหาได้จากบ้านหลังนี้ แต่เมื่อมีความสุข ก็ย่อมมีความทุกข์เสมอ
ไอ้จัน นี่มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้จันเปล่าครับคุณพ่อ
ลามปามนะมึงเนี่ย
คุณพ่อจันจันขอโทษครับคุณพ่อ จันจันไม่ได้ตั้งใจครับคุณพ่อ
มันนี่เลย
โอ้ยคุณพ่อ
มันนี่
คุณพ่อ
มันนี่
จันขอโทษ
มันนี่
คุณพ่อคุณพ่อ จันขอโทษ
ไอ้เด็กเวร กูบอกไม่จำ กูบอกว่าอย่ามาเรือนนี้ บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้มึงอยู่แต่เรือนเล็กอย่าสะเออหน้ามาที่เรือนใหญ่ มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้นะมึงอย่ามาเรือนนี้
คุณพ่อ
บอกไม่เคยจำ
คุณหลวงคุณหลวงอย่าค่ะอย่าค่ะ
บอกไม่เคยจำสักครั้งหนึ่ง
คุณหลวงอย่าค่ะดิฉันขอทีเถอะค่ะ จันเป็นไงบ้าง
ได้ ขอทีใช่ไหม ไป ไป ด้วย ด้วย
คุณหลวงครับ คุณบุญเกลื่อนมาครับ
ดีนะ ที่บุญเกลื่อนมาช่วยพวกมึงไว้ทัน พวกมึงไปกราบตีนคุณบุญเกลื่อนด้วย บุญเกลื่อน
จ๋าจัน
จันเจ็บ
เรื่องของมึง กูก็เจ็บ
บุญเกลื่อน
วันหนึ่งคุณบุญเกลื่อนเข้ามาที่บ้าน เธอสวยงามราวกับนกหงส์หยก ที่มีคางคกอยู่ที่คอ
คุณหลวง
เกลื่อน
คุณบุญเกลื่อนกับพ่อ หมกมุ่นกันอยู่แต่ในห้อง ไม่เป็นอันทำอะไรทั้งสิ้น ผมเคยไปแอบดูคุณบุญเกลื่อนอาบน้ำ แต่ผมสงสัยเหลือเกินว่า คนที่ไปอยู่เมืองนอกนานๆ ทำไมอาบน้ำทั้งเสื้อผ้า หรือมันอาจจะเป็นการลดภาระการซักผ้าไปในตัวก็ได้
คุณหลวงคะ รบกวนผ้าขนหนูให้ดิฉันด้วยค่ะ เออ เออคุณหลวงคะ ไม่ทราบว่าคุณหลวงจะใส่ผ้าขนหนูหาอะไรคะ เอามาให้ดิฉันเถอะค่ะ
ระยะหลังๆ ผมเริ่มไม่แน่ใจ กับพฤติกรรมแปลกๆของคุณพ่อผมสักเท่าไหร่นัก
คุณบุญเกลื่อนครับ
ค่ะ
ผมว่า อากาศวันนี้มันร้อนนะครับ เรามาทำอะไรให้มันหายร้อนกันดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราบุญเกลื่อนสักครู่นะคะ บุญเกลื่อนจะทำให้คุณหลวงหายร้อนเองค่ะ ดีขึ้นไหมคะคุณพี่
อืม
ดีขึ้นนะคะ เย็นกว่านี้ได้อีกไหมคะ
ได้อีกบุญเกลือ
จัดไปค่ะคุณพี่ เย็นอีกได้ไหมคะ ได้อีกไหมคะคุณพี่
อ๋อ
ยังได้อีกนะคะ คุณพี่คะ เย็นอีกได้ไหมคะ
บุญเกลื่อน
เอาอีกเหรอคะคุณพี่
บุญเกลื่อน
ได้ค่ะ
บุญเกลื่อน
คุณพี่คะ
บุญเกลื่อน
คุณพี่
กูหนาวบุญเกลื่อน
เย็นเลยค่ะคุณพี่ คุณพี่คะ คุณพี่คะ
บุญเกลื่อน
คุณพี่ คุณพี่คุณพี่คะคุณพี่น้ำแข็งแตกค่ะคุณพี่คุณพี่โอเคไหมคะคุณพี่ คุณพี่คะ
บุญเกลื่อน
หลังจากคุณหลวงเสพกามจนเสียจริต ตกอยู่ในห้วงภวังค์แห่งวงกาม คุณหลวงเป็นบ้าเสียสติไปในที่สุด ส่วนนภราชกระจันก็ได้เสียเป็นเมียผัวกันครองรักกันอย่างมีความสุขและทั้งคู่ก็ได้เดินทางย้ายชีวิตไปที่จังหวัดลพบุรี ส่วนดิฉัน ก็ดูเอาค่ะ ไม่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเทปพิเศษแบบละครจันดาราของเราจบลงแล้วครับคงอยากรู้สินะครับว่าบ้านสวยๆทรงไทยแบบนี้ถ่ายที่ไหนและไปเที่ยวตามได้ไหมและที่พลาดไม่ได้ครับวันนี้เราพาไปเก็บบรรยากาศควันหลงวันลอยกระทงที่ Dream World กันด้วย ติดตามช่วงหน้าครับ
ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทคปุ๋ยของเกษตรกรไทยมืออาชีพโปรแกรมร้อยไหมยกกระชับที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้นสาม
คุณผู้ชมฮะหลังจากจันดาราของเราจบไปแล้ว
มัน
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับทางนี้เลยคุณบิ๊กซึ่งเป็นเจ้าของคุณบิ๊กขาสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
อาถามคุณบิ๊กนิดนึง
ครับ
ครับผม
เข้ามาถ่ายในในในรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย
นะฮะ
สวยงามมากเป็น location ไทยๆ
ใช่
ครับ
เก๋ๆหาได้ยาก
ซึ่งเดี๋ยวนี้หาได้ยากมาก
ยาก
หนึ่งในละแวกนี้เนาะเพราะละแวกนี้มีโอ้โหสไตล์นู่นนั่นนี่นี่นั่นโน่น
ใช่ ครับผม modern อะไรทั้งนั้น
เออถามที่มาที่ไปนิดนึงคุณบิ๊กจ๋า
อ่า
คือที่มาที่ไปเนี่ยต้องบอกว่าคุณเริ่มจากคุณแม่ชอบไม้
อ๋อคุณ
คือตอน
อ๋อ
แม่ชอบไม้
เด็กๆอยากใฝ่ฝันว่าอยากมีบ้านไม้
อ
ทีนี้ก็
อืม
ืม
เราเห็นว่าธีมเอ่อเรือนไทยเนี่ยในเขาใหญ่ยังไม่มี
อ่าฮะ
คุณแม่ก็คิดไว้ว่าเอ๊ะต่อไปคือคนรุ่นหลังๆเนี่ยเด็กๆสมัยเนี่ยพอได้ยินคำว่าเรือนไทยปุ๊บอ่าคิดแล้วความดูจากในหนังเฮ้ยต้องน่ากลัวแน่เลย
เออ
อ่าถูกต้อง
ในเรือนไทยนี่ต้องแบบมีผีน่ากลัวอะไรเงี้ย
ใช่
อ่าถูกถูกถูก
แบบแบบในหนัง
อันนี้ยอมรับยอมรับว่าคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
แต่อ่าใช่แต่ว่าเราเราพยายามทำเรือนไทยที่ที่ว่าเป็นสไตล์ประยุกต์เป็น modern ขึ้นมาก็คือผสมผสานทำให้เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ที่มาพักกันเนี่ยเขาจะได้รู้จักว่าอ่าเรือนไทยเป็นอย่างนี้นะจริงๆไม่
อ๋อ
ไม่น่าไม่น่ากลัวครับ
ได้น่ากลัว
กลุ่มลูกค้าคุณบิ๊กจ๋ากลุ่มลูกค้าที่จะมาพักที่ที่รีสอร์ทแห่งนี้เป็นกลุ่มลูกค้าอะไรเอ่ย
ครับผม อ่า ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะเป็นพวกลูกค้าเก่าลูกค้าที่เคยมาพักอยู่แล้ว
อืม
อืม
คือทางเราเนี่ยคือผมเนี่ยต้อนรับเองด้วยด้วยด้วยตัวเองทีนี้บางทีก็ก็ทำอยากทำให้ลูกค้าประทับใจบางทีก็ลดอะไรนิดหน่อยหรือแถมอะไรนิดหน่อยให้เขาก็โอเค
อืม ก็ห้องละแปด
ดูแล
ใช่ดูแลด้วยใจครับ
พันลด ลดไปแปดเจ็ดพันห้าเหลือห้าร้อย
อ้าว
อันนั้นก็อันนั้นก็ไม่
ดูแล
<laughs> ใช่
ใช่แล้ว
เป็นบอกว่าลูกค้าเก่าเปิดมานานหรือยังคะ
เลย
อ่าเปิดมาประมาณอ่าเจ็ดปีครับเจ็ด
ครับ
เจ็ดปี
ปี ทีนี้ทีนี้ในเขาใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีบ้านหลังใหญ่ๆให้เช่า
อ้าวไม่มีไม่มี
อ่าส่วนใหญ่เรือนไทยแต่ละที่เนี่ยเขาไม่ให้จัดงานปาร์ตี้เขาไม่ได้ทำนู่นทำนี่เพราะว่ากลัวบ้านบ้าน
อ่าใช่ใช่
บ้าน
มีรอยบ้านเสีย
อ่า
สี่ทุ่มนี่ต้องปิดไฟแล้วนะบางที่
บ้านอะไรมาก ของเราเนี่ยใส่คาราโอเกะให้ได้
อ๋
อ่าจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้ให้
อ
อ่าฮะ
ได้ก็คือปาร์ตี้กันในบ้านได้ครบวงจร
ตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับคุณผู้ชมเนาะแฟนๆรายการปลาช่อนลุยสวนที่จะมาเที่ยวก็คือมาที่นี่ปาร์ตี้ได้เลย
ครับผมครับ ใช่ ใช่ครับ
เนื้อหลังหนึ่งนอนได้หลายคนหลา
ใช่
หลายคนใช่
ยหลังสมมติหลังหนึ่งนอนได้สิบมาสักสี่สิบเขาก็ไม่ว่าเอาไม่ได้
ฮะอันนี้ก็เกินไป
<laughs> เกินไปเกินไป
มีทั้งหมดมีทั้งหมดกี่หลัง
มี
อ่า
มีกี่แบบ
ทั้งหมดถ้าบ้านหลังใหญ่ๆประมาณสิบสองหลังครับ
เยอะนะ
สิบสองหลังเยอะนะ
ใช่เริ่มเริ่มตั้งแต่สองห้องนอนจนถึงหลังใหญ่ที่สุดในเจ็ดห้องนอน
ที่เรือนไม้งามรีสอร์ทแห่งนี้นะครับยังมีร้านอาหารระดับภัตตาคารเลยครับชื่อว่าครัวไม้งาม ถึงแม้ว่าชื่อร้านจะออกไทยๆไปซะหน่อยนะฮะแต่อาหารที่นี่เด่นไปทางอาหารแบบฮ่องกงครับ เพราะครอบครัวของเขาชื่นชอบอาหารฮ่องกงเลยนำมาปรับให้เข้ากับรสชาติแบบไทยๆแต่วัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากฮ่องกงเลยนะครับ เช่นเกี๊ยวฮ่องกง ปลาดอลลี่ลุยสวน บักกุเต กุ้ยช่ายเกี๊ยวซ่า ข้าวผัดแซลมอนเค็ม ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ทรงเครื่อง และหมูผัดปลาท่องโก อาหารแต่ละชนิดเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและน่ากินมากครับเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม และที่น่าประทับใจก็คือคุณบิ๊กจะดูแลลูกค้าของตัวเองตลอดทั้งวันด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง confirm เลยครับว่าอร่อยจริงแย่งกันกินจริงๆและก็ต้องสั่งใหม่จริงๆครับ
แล้วก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่คุณบิ๊กจะมาทำอันนี้คุณบิ๊กทำอะไรมาก่อนจ๊ะ
ครับ เออเออเออ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นเป็นนักร้องครับร้องร้องเพลงอยู่ในผับ
อืม
<laughs> เมื่อก่อน
จริงเหรอคะ
ใช่
นี่
เอาคุณบิ๊กสักท่อนค่ะจัดไปค่ะ
เออสักท่อนเอาเพลงที่บอกว่า
เก็บเอาคำว่าเสียใจ
กองไว้ตั้งนาน
เออ
เฮ้
เพราะมัน ไม่มีแค่ใดไปอยู่ที่ไหนมา
ไอ้ยะ
เมื่อฉันไม่มีใครเธอไป ไหน ไปไหน
คุณรู้ก็เธอ
ตบมือ
ยอดคุณบี
โอ้ยเก็บความเสียใจ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมผมวันนี้ผม
แอบดูรูปแล้ว
เมื่อก่อนตอนร้องร้องเพลงผมวันนี้สามสิบโลพอมาทำร้านอาหารก็
ของวันนี้สามสิบโล
สามสิบสี่สิบ
สมัยนั้นผู้หญิงแอลกันแบบอะไร เออแล้วตีตีด้วยเนาะ
สนใจตุ๊ดไหมคะชอบพวกตุ๊ดอะไรไหมหัวเราะ
คุณบิ๊กคะ สักครั้งค่ะต้องลอง สักครั้งค่ะต้องลองพูดถึงความสุขในการทำงานคุณบิ๊กจ๋าทำงานที่นี่อะไรคือความสุขจ๋าที่ทำงานตอนนี้
อย่างแรกเลยครับอย่างแรกผมว่าเป็นเป็นเพราะลูกค้าด้วย
ลูกค้า
บางทีเราเราเหนื่อยเอ้ยเราเราเรา take care เขาแต่ว่าเขายิ้มแย้มกลับมาเราก็มีความ
เขาไม่ต้องจ่ายตังค์นะยิ้มอย่างเดียว
ใจ
เอาใจเอารับรับ
นั่นคือสิ่งที่พึงต้องการ
ไม่ลูกค้ามาเขายิ้มแย้มเราเราบริการเขาด้วยใจ
ใช่อย่างที่สองเนี่ยเป็นเพราะเราเราคิดเสมอเราทำให้แม่นะเพราะตอนนี้เหลือแม่คนเดียว
ตบมือเธอ
เหลือแม่อยู่ๆ
ทำให้แม่จริง
พี่แต่งพี่แต่งทุกวันนี้ชีวิตทำเพื่อใครครับ
ทำเพื่อตัวเอง ยังตัวเองไม่รอดเลยเธอให้ทำเพื่อใคร เอออย่างที่สองทำเพื่อแม่เป็นความกตัญญูเนาะคุณแม่ช่วยเหลือคุณแม่ก็คุณแม่ก็มีความสุขเราก็มีความสุขเนาะท่านก็จะดีใจกับเรา
ครับผม
อ่ะความสุขอีกมีอีกไหมคุณบิ๊ก
ก็ตอนนี้ก็ก็ก็เพิ่งมีลูกครับลูกก็มาเพิ่งสามขวบ
ฉันไม่คุยแล้วล่ะ
ปกติชอบไม่ใช่เหรอ
เอามีลูกแล้วเหรอ
มีลูกแล้วครับ
กี่ขวบคะ
สามขวบ
สามขวบโตแล้วเนาะ
ผู้หญิงครับผู้หญิง
ผู้หญิงอะความสุขเนาะให้ฝากถึงผู้ชมรายการปลาช่อนลุยสวนนิดนึงจะเชิญชวนมาเที่ยวที่รีสอร์ทที่ไหนอะไรยังไง
ก็ที่ตั้งรีสอร์ทอยู่ที่ถนนธนรัตน์ครับกมเจ็ดครับสังเกตง่ายๆคือเยื้องๆกับปั๊มปตทมีที่เดียวในในเขาใหญ่อ่าก็ติดถนนเลยครับหาไม่ยากส่วนจะติดต่อมาก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ดครับผม
ได้ครับ
แล้วก็นิดนึงคนที่ดูรายการ เราจะมีส่วนลด ในเรื่องของค่าบ้านค่าห้องพักจากตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าต้องต้องต้องขอนิดนึงว่าอย่าเป็นช่วง Big Mountain ช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงอะไร
อ๋อยกเว้นช่วงเทศกาล
ช่วงหยุดยาวอะไรเงี้ยนอกนั้นลดให้ได้ครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้ขออนุญาตคุณบิ๊กเนาะขอบคุณสำหรับข้อมูลความรู้ดีๆแล้วก็ที่พักสวยๆอย่าลืมติดตามนะคะเทปหน้ารายการหน้าเราจะล้อละครเรื่องไหนวันนี้ขอบคุณคุณบิ๊กมากๆนะคะ
วันนี้เราพาไปเก็บบรรยากาศควันหลงวันลอยกระทงที่ Dream World กันด้วย ติดตามช่วงหน้าครับ
ปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนลุยสวน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทคปุ๋ยของเกษตรกรไทยมืออาชีพโปรแกรมร้อยไหมยกกระชับที่สยามเซเลบคลินิกซีคอนสแควร์ชั้นสาม
สวัสดีค่ะวันนี้อย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมพบกับน้องมินนี่กาก้าคนเดียวนะคะก็ไม่เห็นคนอื่นเห็นคนอื่นไหมคะไม่เห็นค่ะวันนี้มาคนเดียวค่ะวันนี้นะคะค่ำคืนพิเศษวันนี้เทศกาลลอยกระทงค่ะแน่นอนค่ะน้องมินนี่กาก้าจะไม่พาท่านผู้ชมไปไปจุดบั้งไฟพญานาคนะคะวันนี้เราจะมาลอยกระทงกันค่ะและหลังๆเนี่ยได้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 ยิน feedback มาว่าเอ๊ะทำไมรายการปลาช่อนลุยสวนไม่พาไปสวนไป จะเที่ยวรีสอร์ทโรงแรมนั่นนี่ไปทำไมอะไรนักหนาแต่วันนี้ค่ะเรากลับมาแล้วค่ะเราจะพาท่านผู้ชมมาลุยสวนตามคอนเซปต์เดิมของรายการเรานะคะแต่ว่าเป็นสวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ความพิเศษของเทปนี้นะคะเรียกว่าเรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมแล้วก็เซอร์ไพรส์พิธีกรอีกสองท่านสามท่านที่ไม่มาที่พลาดโอกาสในวันนี้เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรนั้นไปตามชมกันกับรายการปลาช่อนลุยสวนของเราวันนี้ค่ะ สำหรับบรรยากาศในงานวันนี้นะคะเรียกว่าที่นี่เนี่ยได้เนรมิตสวนสนุกให้เป็นงานวัดค่ะปกติงานวัดเนี่ยเขาจะเนรมิตวัดเป็นสวนสนุกใช่ไหมคะแต่ที่นี่ค่ะเขาดึงงานวัดเข้ามาในสวนสนุกเครื่องเล่นเขามีพร้อมแล้วดังนั้นเรียกว่าจึงเรียกได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วก็น่าสนุกมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมดิฉันคันมากอ่ะวันนี้ไม่อยากมาถ่ายรายการแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าซุ้มสาวน้อยตกน้ำค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่ติดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปต้องต้องต้องใส่เครื่องแบบนี้ไปไปไปปฏิบัติภารกิจต่อดิฉันจะขอสลัดร่างขึ้นไปนั่งบนกรงแล้วก็ให้โยนโยนโยนแล้วก็ตกน้ำแล้วล่ะค่ะ อุ้ย ท่านผู้ชมคะ ดิฉันเจอตัวจริงแล้วค่ะ คุณตันค่ะคุณตันอิชิตันค่ะวันนี้ต้องมาแจกทองแน่เลยค่ะเดี๋ยวไปทักทายก่อนนะคะณตอนนี้ค่ะตอนนี้อารมณ์น้องมีนขึ้นมาแล้วค่ะและเราก็จะไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะแน่นอนค่ะวันนี้มีคอนเสิร์ตจากนูโวและเจเจตรินค่ะ
สำหรับคืนนี้ครับเป็นคืนพิเศษของ Dream World นะครับเพราะว่าปกติจะเปิดแต่กลางวันครับใครที่เคยไปแล้วก็จะรู้ดีนะครับแต่คืนนี้ครับพิเศษมากครับเพราะว่าจ่ายค่าบัตรแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแต่สามารถเล่นเครื่องเล่นฟรีกี่รอบก็ได้แถมด้วยคอนเสิร์ตจากนูโวและเจเจตรินพร้อมกับการแสดงมากมายครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะเทศกาลลอยกระทงทั้งทีนะคะไฮไลท์ของเทศกาลลอยกระทงก็หนีไม่พ้นการได้ลอยกระทงค่ะวันนี้นะคะน้องมีนก็จะมาเป็นตัวแทนพิธีกรปลาช่อนลุยสวนอีกสามท่านที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะมาลอยกระทงในวันนี้ค่ะแต่ว่าปัญหาก็ติดอยู่ที่ว่าน้องมีนยังไม่มีกระทงค่ะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะน้องมีนมีวิธีค่ะ <laughs> อธิษฐานกันเลยนะคะได้กระทงแล้ว คุณพระคุณเจ้า ขอให้น้องมีนสวยรวย โด่งดังและก็ที่สำคัญขอให้รายการปลาช่อนลุยสวนมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเพิ่มเยอะๆขอให้น้องมีนมีสามีหล่อมาดแมน handsome ชายแท้เล่นกล้ามเป็นนักกีฬาถือศีลกินผัก อืมธูปจะหมดแล้ว ขอเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปขอที่บ้านต่อนะเจ้าค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมการลอยกระทงแบบรักโลกรักธรรมชาติไม่สิ้นเปลืองขยะไม่สร้างปริมาณขยะเพิ่มค่ะนี่คือ เป็นกระทง reuse ค่ะคือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะก่อนที่เทปนี้จะ on air ก็ผ่านเทศกาลลอยกระทงไปแล้วเอาเป็นว่า ปีหน้ากลับมาใหม่ท่านผู้ชมเอาวิธีน้องมีนไปใช้นะคะเชื่อว่าตามแม่น้ำลำคลองจะมีกระทงน้อยลงและขยะก็จะน้อยลงด้วยค่ะ เหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ก็เริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าขโมย
ที่คบอยู่ทุกวันนี้มันขี้เหร่
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เป็นโอกาสดีมากๆค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆของคนธรรมดาคนหนึ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านในช่วงพริบตาแล้วนะคะแปดหนึ่งแปดสองศูนย์สามเก้าศูนย์เจ็ดสองค่ะเราต้องคอยจับตามองนะคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่หนึ่งท่านค่ะเราต้องรีบไปเลียค่ะ
ไปป่ะ ไอ้โจทย์อยู่ว่า นี่นี่ เลขอะไรเลขอะไรเลข อะไรครับอะไรครับ ไหนไหนฝาอยู่ไหนครับฝาอยู่ไหนครับ
แปดหนึ่งแปดสองศูนย์สาม เก้าศูนย์เจ็ดสอง
ถูกไหมครับถูกไหมครับถูกครับคุณได้รางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
แต่แต่แต่สีหน้าเศรษฐีใหม่ของเรานี้เขาก็ดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ
อยากพูดอะไรบอก
ถ้าเป็นดิฉันป่านนี้กระโดดไปจนถึงยอดทอร์นาโดแล้วล่ะค่ะ
ผมผมไม่ต้องส่งฝานะส่งรหัสได้ง่ายไหมครับได้ง่ายไหม
ได้ง่ายมาก
ได้ง่ายนะส่งรหัสนะแค่นี้มีฝาเก็บไว้ก็ส่งละ
ครับ
นะครับแล้วก็ลุ้นเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนะครับฝาที่ส่งมายังเก็บไว้ได้นะครับลุ้นรางวัล iPhone อีกร้อยเครื่องแล้วก็ร้านสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกด้วย
ถ้าน้องมีนได้ทองหนึ่งล้านบาทเนี่ยอันดับแรกก็คือไปทำหน้าให้ดีกว่านี้
แม่แม่อยู่ไหนครับ
อันดับสองเอาไปเปย์ผู้ชาย
แม่อยู่ลาดกระบัง
เราปิดสกู๊ปวันนี้นะคะด้วยความเสียวสุดเหวี่ยงจากเครื่องเล่นใหม่ ทอร์นาโด by อิชิตันค่ะโอ้โหวันนี้เครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของ Dream World น่าเล่นมากเลยค่ะ ท่าน <laughs> ผู้ชมคงเป็นอย่างนี้คงอยากจะเห็นน้องมินขึ้นไปแบบว่ากรี๊ดหวาดเสียวบนเครื่องเล่นใช่ไหมคะแต่ว่า กิจกรรมเสี่ยงตายแบบนี้นะคะไม่ใช่เสี่ยงตายสิกิจกรรมสนุกสนานสุดเหวี่ยงแบบนี้นะคะเรื่องอะไรจะให้ดิฉันไปทุกข์ทรมานอยู่บนนั้นคนเดียวคะต้องรออีกสามท่านค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจัดให้นะคะ ใช่ค่ะหนึ่งล้านบาทค่ะเราลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะกับความหวาดเสียวตรงนี้ค่ะแล้วก็สัญญาค่ะว่าเราจะมีทริปเต็มๆสำหรับสวนสนุก Dream World กับพิธีกรครบสี่คนแน่ๆค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่ใช่สิจำไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมความสนุกอะไรอีกนะคะน้องมีจะเอามาฝากท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณเครื่องเล่นทอร์นาโด by อิชิตันที่ Dream World มากๆเลยค่ะถ้าว่างๆมาลองดูกันนะคะจะดูว่าสุดเหวี่ยงแค่ไหนค่ะ
ขอขอบคุณปุ๋ยเคมีตราสยามไบโอเทคปุ๋ยของเกษตรกรไทยมืออาชีพสยามเซเลบคลินิกสวยเซเลบที่ซีคอนสแควร์ชั้นสาม สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ